สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การ Subzatv gamemer นะครับ เขียนชื่อช่องผิดแต่ต้องขออภัยครับอ่ะวันนี้เรามาสอนลงเสียงพี่เอก Heartrocker เลยครับ มา ลุย อ่ะขั้นแรกครับ กดคลิกขวาที่ตัวเกม xshot นะครับ แล้วก็เออเออแล้วก็ไปที่ โพเทเพนทินอะไรมันนะแล้วก็พอมาอย่างนี้ปุ๊บให้เรากด Open File Location นะครับ อ่าพอกดปุ๊บใช่ไหมให้เรากด Streaming ครับ แล้วก็ Third Party นี้ครับ แล้วเราก็โหลดของต้องไปเอาจากพี่คุณเขียนว่าในเขียนใน YouTube ว่าลงเสียงพี่เอก Heartrocker นะครับ จะมีของ ดี เอ็ก Channel นะครับ เออนะเราก็จะได้เป็นลิงก์อย่างนี้ครับ เขาจะให้ลิงก์มาใต้ description นะครับ อืม นะครับ พอเปิดปุ๊บเสร็จมาเราก็ เอ้ย กดผิด โทษโทษเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เราลบของเก่าออกไปนะครับ อ่า ลบ แล้วเราให้ลากของใหม่ที่เราโหลดมาใส่ไปในนี้ครับ อ่ะ แล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วถ้าคุณเข้าเกมอยู่ครับ ให้ออกเกมแล้วเข้าใหม่ครับ อืม นะครับ ถึงเสียงจะติดครับ ถ้าไม่ได้ออกเกมแล้วเข้าใหม่เสียงก็จะไม่ติดนะครับ อืม ก็ขอจบการแคสคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ